สวัสดีค่ะ ชีวิตแม่บ้านอย่างแอร์นะคะ ก็หนีไม่พ้นใช่ไหมคะเรื่องการทำความสะอาด
ไหนจะไรฝุ่นและยิ่ง PM 2.5 รอบตัวเรานี่เยอะไปหมดเลย
วันนี้นะคะได้เครื่องกำจัดไรฝุ่นมาจากแบรนด์ sirena ค่ะ และก็มาเทคค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูประสิทธิภาพการทำงานกันเนาะว่าเป็นยังไง วันนี้เราก็อยู่กับ sirena เครื่องกำจัดไรฝุ่น
เครื่องนี่ทำงานยังไงเนี่ยเดี๋ยวใครก็ได้
ช่วยแม่ด้วย
ช่วยแม่ด้วย มาแล้วจ้า
โอ้ใช้งานยากไหม
เดี๋ยวขั้นตอนที่1นะครับเราก็เติมน้ำลงไปในถัง ตัวน้ำอันนี้มันจะเป็นตัวดักฝุ่นพวกฝุ่นละเอียดเพราะว่าน้ำเนี่ยหนึ่งเลยมันจะช่วยเรื่องป้องกันการฟุ้ง
ครับ
ถ้าเป็นเครื่องดูดที่เป็นตัวฟิลเตอร์ธรรมดาหนึ่งเลยมันจะไม่สามารถดักไรฝุ่นที่มีขนาดเล็ก
อืม
ยกตัวอย่างเช่น PM 2.5 มันจะไม่สามารถดักได้
โอเค
น้ำตัวนี้มันจะเป็นตัวดักชั้นเยี่ยม แล้วก็ไม่ทำให้ฝุ่นฟุ้งด้วย
โอเค
ครับผมแล้วก็ประกอบตัวนี้ลงไป
ประกอบเครื่อง
ปกติคุณแม่แอร์ทำความสะอาดที่นอนบ่อยไหมครับ
ก็ทำอยู่เรื่อยๆนะแต่ว่าก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นเอาอะ
อันนี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็นเครื่องตัว sirena นี้ให้ดูนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาผ้าดำ
อืม
ลองให้คุณแม่ดูว่าทำความสะอาดบ่อยๆเนี่ยยังมีฝุ่นหลงเหลืออยู่หรือเปล่า
โอเคครับ อืม โอ้โห
อันนี้ก็คือฝุ่นที่ดูดออกมาเมื่อสักครู่ครับ
โอ้โหนี่คือแบบเยอะมากอะนี่พี่นอนอยู่กับพวกนี้เหรอเนี่ย
คุณแม่ก็ลองนึกสภาพดูว่าถ้าลูกๆหรือตัวคุณแม่เองเนี่ยนอนกับฝุ่นประเภทนี้ผ่านไปอีกสัก5ปีสภาพปอดเนี่ยจะเป็นยังไง
อืม โอ้พี่ว่า พี่คงไม่ไหวแน่นอนเลยน้องต้องรีบจัดการให้พี่นะ
จะต่างกับเครื่องดูดไรฝุ่นธรรมดาตรงที่ว่ามันจะมีตัวกรอง3ชั้น ตัวกรองหยาบ ตัวกรองละเอียด แล้วก็ตัวกรองน้ำครับ ซึ่งมันจะสามารถดักทั้งฝุ่นหยาบ PM 2.5 ได้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูน้ำกันนะครับว่าหลังจากที่เราดูดเตียงไปแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหน
อือหือ นี่หรือที่นอนอยู่ด้วยกันตลอดเวลามันเยอะมากเลยนะเนี่ยคือแบบเห็นแล้วแบบตกใจ
ก็ ถังก็เหมือนกับปอดครับ ปอดของเราที่หายใจเอาฝุ่นพวกนี้ไป
ค่ะ อืม
ฝุ่นบนที่นอนเนี่ยเราหายใจเข้าไปทุกวันทุกวัน
ใช
ถังน้ำเนี่ยเห่มือนกับปอดของพี่ในอนาคต
ตกใจมากอะไม่คิดเลยว่าเตียงที่เรานอนอยู่เนี่ยมันจะแบบสกปรกขนาดนี้ วันนี้นะคะแม่ก็ได้กำจัดไรฝุ่นบนที่นอนแล้วก็โซฟาวันนี้ทางบ้านก็สะอาดแล้วแม่ขอบอกว่าการทำความสะอาดที่นอนกำจัดไรฝุ่นเป็นเรื่องจำเป็นนะคะ
เห็นได้จากวันนี้นะคะ โอ้โห ฝุ่นเยอะมากไม่น่าเชื่อว่าเรานอนกับฝุ่นมันแบบนี้
และยิ่งมีลูกเล็กๆด้วยเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยต้องขอขอบคุณแบรนด์ sirena และก็แบรนด์มาเทคค่ะจากบริษัท Healthy Center ค่ะที่มาทำความสะอาดบ้านแม่วันนี้นะคะอย่างหมดจดเลยค่ะ